ย้อนรอยน้ำใจไทยช่วยเหลือผู้ลี้ภัยกัมพูชา รู้ไหมครับว่าในอดีตประเทศไทยของเราเคยมีบทบาทสำคัญในการให้ความช่วยเหลือเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาในยามที่เกิดวิกฤต ย้อนไปในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับ หลังจากที่เขมรแดงเข้ายึดอำนาจในกัมพูชา ผู้คนจำนวนมากหนีตายเข้ามาในประเทศไทย รัฐบาลไทยก็เปิดรับผู้ลี้ภัยเหล่านี้เป็นการชั่วคราว โดยใช้พื้นที่บริเวณชายแดนจังหวัดสระแก้วเป็นศูนย์พักพิงครับ ในช่วงนั้นไทยต้องแบกรับค่าใช้จ่ายมหาศาลเพื่อดูแลผู้ลี้ภัยเหล่านี้ ลองนึกดูนะครับ เฉพาะในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เราต้องใช้เงินสูงถึง ยี่สิบล้านเก้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท เพื่อช่วยเหลือพวกเขา แม้ว่า ยู เอ็น เอช ซี อาร์ จะให้คำมั่นว่าจะระดมเงินช่วยเหลือ แต่ภาระก็ยังคงหนักหนามากๆครับ และที่น่าทึ่งไปกว่านั้น คือศูนย์ราชการุณที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมชนนีพันปีหลวงทรงจัดตั้งขึ้น ก็ได้ช่วยชีวิตผู้ลี้ภัยชาวกัมพูชานับล้านคนให้มีที่พักพิงครับ นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนของความมีน้ำใจของคนไทยนะครับ ความสัมพันธ์เปลี่ยนไปในยุคปัจจุบัน แต่พอมาถึงยุคปัจจุบันสถานการณ์กลับเปลี่ยนไปครับ โดยเฉพาะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมา ทางกัมพูชากลับสนับสนุนให้ประชาชนเข้ามาสร้างที่อยู่อาศัยในพื้นที่ที่อ้างสิทธิ์ในฝั่งไทย ซึ่งรวมถึงพื้นที่บ้านหนองจาน ที่ในอดีตเคยเป็นที่ตั้งของศูนย์ช่วยเหลือผู้ลี้ภัยครับ การกระทำนี้ถือว่าละเมิดข้อตกลง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ที่ทั้งสองฝ่ายเคยทำไว้ ทำให้ฝ่ายไทยต้องออกมาประท้วงเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องครับ นี่คือเรื่องราวจากอดีตจนถึงปัจจุบันที่สะท้อนให้ถึงความสัมพันธ์อันซับซ้อนระหว่างไทยและกัมพูชาครับ คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงบ้างครับ เรื่องราวนี้สะท้อนอะไรให้เราเห็นบ้าง คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ